แต่ว่ามันมีทหารเขมร มาทำกลางนะครับมาทำกลาง ออกมาโวยวายว่าตรงนั้นเป็นดินแดนกัมพูชา สร้างบ้านเรือนประชาชนอยู่ตรงนี้ เราจะไปยึดได้อย่างไงล้อมรั้วลวดหนามได้อย่างไงนะครับ ก็เกิดการโต้เถียงกันนะครับ จนกระทั่งมีน้องผู้หญิงนะครับร้อยเอกอะตอมเนี่ย ถึงกับไปชี้เลยว่า มึงกลับไป อาจจะพูดเพราะครับอะตอมอาจจะพูดเพราะฮะแต่ในใจเขาบอกกลับไปไอ้สัตว์ กลับไป กลับไป แล้วก็ดูแล้วเนี่ย ทหารเขมรคนนี้ ต้องการมาโชว์ ออฟ หวังว่าจะได้เงิน48 บาทกับกาแฟ1ถุง แบบไอ้จ่าสมครก นะครับ และมันแต่งตัวเนี่ย เท่มากนะทหารเขมรคนนี้ แต่งตัวโอ้โห full option เลยครับ นักรบลาซาด้า นักรบลาซาด้าฮะมันน่าจะ เล่น หรือจะเป็นเน็ตไอดอลของเขมรก็ไม่รู้นะครับแต่งตัวหมวกเมือกอะไรมันนี่โอ้โหมันใส่ full option เลยนะ full option เลยนะครับ กะว่างานนี้ดังแน่ นะครับ แต่คนดังกลับกลายเป็นน้องอะตอมนะครับร้อยเอกอะตอมนายทหารหญิงของ กองทัพบกไทย ดังนะครับ ส่วนไอ้ตัวกลางนะครับ ดับ นะครับดับเพราะเสียฟอร์มครับ เสียฟอร์มโดนทหารพรานไทยผลักอกไป <laughs> มึงกลับไปอะตอมไปชี้หน้าว่ามึงไปเลยไอ้ส้นตีน มึงกลับไปดินแดนมึงเลยไอ้ส้นตีนโดนผู้หญิงชี้หน้านี่มันก็หมดสภาพแล้ว นะครับโดนผู้หญิงชี้หน้านี่หมดสภาพนะฮะ แต่ เป็นครั้งแรกที่ทางการกัมพูชา ออกมายอมรับนะครับออกมายอมรับว่าที่เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นเนี่ยเพราะไอ้กลางเนี่ย เมา แน่ รับสารภาพแล้วก็อ้างว่าเมา นะครับ การรับสารภาพแบบนี้เป็นครั้งแรกของกัมพูชามันไม่เคยยอมรับว่ามันผิดอะไรเลยนะเพิ่งจะมีครั้งเนี้ยนะครับ ที่ยอมรับว่าเมานะครับ แสดงให้เห็นว่า เบื้องลึก ศักยภาพของกองทัพบูชาเนี่ย ไม่อยู่ในสถานะที่จะทำการต่อสู้กับเราได้ ไม่กล้ากร่างไม่กล้ายิงใส่เราก่อน กลัวจะเจ็บหนักกลัวจะชอกช้ำกว่าครั้งที่แล้วอย่างที่ผมคิดของผมเองนะครับว่าลูกปืนแม่นหมดนะครับ ไอ้จรวด PSL 03 ก็จีนไม่ให้รหัสนะครับ กระสุนปืนใหญ่ในคลังก็คงจะหมดนะครับ หมดสภาพเลยครับการมายอมรับว่าทหารของตัวเองเมาเนี่ยนะครับ มันมองลึกไปถึงการเจรจาครั้งต่อไป เราจะเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบ นะครับจะเจรจาจะคุยอะไรกันเนี่ยนะครับ ท่านลองมองลึกๆสิครับ ถ้ามันอยู่ในสถานะที่พร้อมที่จะเปิด การปะทะกับเราหรือจะทำสงครามกับเราเนี่ยมันจะต้องออกแถลงการแล้วครับว่าไทยเอาสื่อมวลชนเอาทูตต่างประเทศบุกรุกไปในดินแดนมัน เป็นเขตบ้านเรือนของประชาชนมันนะครับแต่นี่มันออกมายอมรับว่าทหารมันเมา นี่หมดสภาพเลยนะ ฮุนเซน หมดสภาพเลยนะครับ ถือว่าฮุนเซนหมดสภาพเลย นะฮะ ครับ ผมชี้แจงหน่อย มีคนเอาคลิป ผมไปตัดต่อ คุณอย่าทำอย่างนี้อีกนะ ครับ แล้วก็บรรยายนะครับแล้วก็ใช้ รูปปลอมนะครับใช้ user ปลอม เอาไปตัดต่อว่าผมเนี่ยด่าคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรี ไม่เข้าท่าเลยคุณทำไม่เข้าท่าเลย ผม ออกมาวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ด้วยเจตนาเป็นห่วงชาวบ้านเขาจะ นอนไม่หลับนะครับ ชาวบ้านเขานอนไม่หลับและมีหน้าที่มาด่าฮุนเซน ให้ขวัญกำลังใจทหารตำรวจที่รบอยู่แนวชายแดนรัฐบาลเขาก็ทำหน้าที่ของเขาไป นะฮะ กระทรวงการต่างประเทศก็ทำหน้าที่ไปผมไม่ แสวงหา อำนาจทางการเมือง ไม่เล่นการเมืองไม่ประสงค์จะ ลงสมัครรับเลือกตั้งอะไรทั้งนั้น ผมไม่ไปด่านักการเมืองคนไหนจะเห็นว่าในรอบ 2-3 ปีที่ผ่านมาผมไม่เคยด่านักการเมืองคนไหน นะครับสักคนหนึ่งนะครับ ใครทำดีผมก็บอกทำดีตัดสินใจได้เด็ดขาดก็เด็ดขาดนะครับ ผมไม่เคยไปด่าแต่ว่าเอารูปผมว่า มึงกล้าป่ะ กล้าไปเดินนำหน้าหรือเปล่า ปะโถคุณทำไมไม่เอาส้นตีนคิดล่ะ ผมจะไปพูดถึงคุณภูมิธรรมอย่างนั้นได้อย่างไร คนเป็นรองนายกรักษาการนายกรัฐมนตรีใครเขาจะไปเดินลาดตระเวน ใครเขาจะไปเดินลาดตระเวน ไม่มีแล้วครับ มันมีแต่ผู้บังคับบัญชาระดับผู้บังคับกองพันผู้การกรม เท่านั้นแหละครับที่จะไปเดินกับลูกน้อง นะครับ มันจะมีบ้าๆอย่างผมหน่อยเนี่ยเป็นผู้บัญชาการยศพลตำรวจโทเนี่ยที่ไปเดินนำหน้าลูกน้องในการเข้าปะทะกับขบวนการค้ายาเสพติด ที่เชียงราย นะครับที่อำเภอฝางอย่างเงี้ย นั่นเป็นความชอบส่วนตัวผมนะครับเป็นห่วงลูกน้องนะครับเดี๋ยวผมจะแปะภาพให้นะครับ มีภาพมีคลิปวิดีโอไม่รู้ใครถ่ายเขาไว้ก็ไม่รู้ตอนออกเดินนะครับ หลังการปะทะกัน ผมก็เอากำลังเข้าไป นะครับจนก็ไปเกิดการปะทะกันอีกนะครับ มันไม่มีแล้วครับใครจะเป็นแค่รัฐมนตรีช่วยจะไป เดินลาดตระเวน แต่ว่าคุณอย่าไปเล่นอย่างนี้เลยคุณจะรักใครเกลียดใครคุณจะ ชอบนักการเมืองคนไหนแต่อย่าเอาผมไป ผมไม่เคยไปด่านักการเมืองคนไหน นะครับไม่เคยไปด่านักการเมืองคนไหนนะครับ อย่าทำอย่างนี้นะครับผมขี้เกียจต้องไปแจ้งความดำเนินคดีคุณนะครับ และคุณอย่าคิดว่าคุณเอารูปปลอม เอา หลักฐานปลอมมาทำเนี่ยอย่าคิดว่าผมเช็คไม่ได้นะขี้เกียจจะมาหงุดหงิดอย่างนี้กับคุณนะครับ ทางคนคนเดินทางหมาหมาเดินอย่าเอาผมเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยคุณจะด่าคุณก็ด่าคุณเองนะครับ อย่าเอาภาพผมไปแปะนะครับว่าผมด่าคนนั้นคนนี้นะครับ ไม่เข้าท่าครับไม่เข้าท่าอย่าทำนะฮะมานะครับ และคนที่เอารูปเอาชื่อผมนะครับชื่อ เรวัชกลิ่นเกษรหรือพลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรขึ้นต้นก่อนเลยนะครับ แล้วก็เอารูปผมไปด้วย ไปเปิด เพจเปิดอะไรอย่างเงี้ยอย่าทำอย่างนั้นนะครับถ้าขึ้นด้วย FC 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 เรวัชอย่างนี้ก็ยังดีกว่าเอาคำ FC ขึ้นนำหน้าก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าไม่แก้ไขไม่ลบคลิปนะผมจะไป ดำเนินคดีอีกครับเดี๋ยวผมจะไปดำเนินคดีครับมันไม่ยากครับที่จะดำเนินคดีนะครับ แต่ว่า ผมว่าคงเป็นสมาชิกของพรรคการเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องการที่จะด้อยค่าคุณภูมิธรรม แล้วก็บอกว่า ผมเนี่ยไปด่า อีกคลิปหนึ่งก็บอกว่าเรียกผมไอ้เรวัตนะครับ แล้วก็ไปแปะรูปผมรูปคุณภูมิธรรมและรูปผมนะฮะ มันไม่เข้าท่า นะฮะ ผมไม่ได้ไปด่านะครับถ้าผมด่านี่ผมจะชัดเจนครับด่านี่จะชัดเจนจะเอ่ยชื่อเอ่ยอะไรเนี่ยจะชัดเจนนะครับ ไม่เข้าท่านะครับ อีกเรื่องหนึ่งคือเมื่อวานผมไปบรรยายนะครับเมื่อวานผมไปบรรยายที่ โรงเรียนปลัดอำเภอรุ่นที่271 272นะครับในการบรรยายก็จะพูดเรื่องทั่วๆไปผมก็เปิดไลฟ์สดให้นะครับ เพราะผมเห็นว่า อาจจะมีประโยชน์กับท่านปลัดอำเภอที่ผมบางรุ่นที่ผมไม่ได้ไปบรรยายนะฮะ หรือเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอื่นๆไม่ว่าจะเป็นกำนันหรือผู้ใหญ่บ้านนะฮะ ช่วงท้ายผมจะปิดไลฟ์เพราะว่าผมต้องบรรยายเรื่องอาวุธยุทธภัณฑ์หลักการปฏิบัติวิธีการนะฮะ มันมีอยู่ตอนหนึ่งเด็กกำลังไปเข้าห้องน้ำ จะขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำผมก็ล้อเล่นเพราะผมต้องเอาอาวุธขึ้นมาวางอยู่บนโต๊ะอยู่แล้วนะครับแต่มาวางไม่ได้ถ้ามาวางแล้วเดี๋ยวมันออกไปเดี๋ยวมันบล็อกผมอีกนะครับ เราก็เล่นเอ้ยมึงจะไปไหนนะครับเอาปืนมาสไลด์แคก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 นะครับ มันก็มีดราม่าเกิดขึ้นเอาผมไปตัดต่อแล้วไปว่า แม่คุณปัญญานิ่มเหลือเกินนะครับระดับผมไปบรรยายคนที่เป็นปลัดอำเภอเป็นเจ้าพนักงานฝ่ายปกครอง แล้วถ้าเปรียบเทียบตำรวจก็ชั้นยศร้อยตำรวจตรีแล้วนะครับเขารู้ ว่าอะไรล้อเล่นอะไรแซวกัน อะไรเป็นมุก ในการบรรยายให้ ผู้ฟังเนี่ยสนใจกระตือรือร้นไม่นั่งหลับ นะครับไอ้พวกปัญญานี่ไม่มีความรู้ ความเข้าใจนะครับ ไอ้พวกเซียนปืน พวกเซียนปืนประเภทว่าอะไรนะ เคลียร์ ไม่บรรจุปืนปลอดภัยโอ้ปัญญานิ่มเหลือเกินนะครับปัญญานิ่มเหลือเกินนะครับ ผมเนี่ย ถ้าเป็น FC ผมเนี่ยจะไปตัดคลิปผมลงในช่องดงช่องดำอะไรนี้ผมไม่ว่านะครับ แต่ว่าถ้าเป็น ฝ่ายตรงข้ามผมเนี่ยเอาไปเนี่ยนะผมถือว่าผมดูเจตนาท่านออกครับ ผมไม่ได้ไปว่าละครับ แต่ว่าผมดูเจตนาท่านออกนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้มาบอกนะว่าผมดำเนินคดีใครบ้างนะครับผมดำเนินคดีเงียบๆนะครับ <laughs> ผมดำเนินคดีเงียบๆนะครับกลับไปผมก็ดำเนินคดีนะครับ อย่าคิดว่าผมเช็คว่า ไม่ได้ว่าคุณเป็นใคร นะครับผมเช็คได้นะครับ เช็คได้ อยู่ในประเทศต่างประเทศก็ยังเช็คได้เลยนะครับ ไม่เข้าท่านะครับอย่าทำอย่างนี้อีกนะครับอย่าทำอย่างนี้อีกนะครับ ฝนตกหนักครับเมื่อกี้นี้ฝนตกหนักครับ 16:30 น.เนี่ยโอ้โหฝนตกหนักเลยนะฮะ ตกหนักเลย ใช่ใช่ มีบางคลิปออกมา เจ้าตัวเขาท่านปลัดชื่อปลัดอะไรไม่รู้เจ้าตัวเขาเอามาโพสต์นะฮะทั้งห้องเขาเฮฮากัน ทั้งห้องเขาเฮฮากันนะครับเจ้าตัวก็เฮฮานะครับ แต่ไอ้คนดราม่าก็เอาเลยนะครับผมก็ยังไม่รู้นะฮะมีแต่คนส่งคลิปมาให้ผมดูผมก็ไม่อยากไปอารมณ์เสียกับพวกนี้หรอกนะครับ แต่ผมเห็นอะไรมันจะเลยเถิดไปไง เอาภาพผมไปแปะ นะครับ ไปแปะ ว่าผมว่าคุณภูมิธรรมผมไม่ได้ว่าคุณภูมิธรรมนะครับ ก็จะขอขอบคุณนะครับหน่วยเก็บกู้ วัตถุระเบิดของกองทัพเรือนะครับที่ไปทำการเก็บกู้ แล้วก็ดวงดีพระสยามเทวาธิราช มีจริง ในแผ่นดินไทย ไปเจอโทรศัพท์ของทหารเขมรมันตกเข้าไว้ครับ นะครับมันตกเข้าไว้ พอไปใส่แบตแล้วนะครับนี่ตรวจสอบเบื้องต้นนะครับพอเปิดดูนะครับโอ้โหมันถ่ายคลิปเข้าไว้เต็มเลย มันถ่ายคลิปเข้าไว้เต็มเลย เป็นหลักฐานชั้นดีเลยนะครับเป็นหลักฐานชั้นดีเลยนะ ว่า ทหารเขมรลอบวางกับระเบิด ไอ้ฮุนเซนนอนตีนก่ายหน้าผากสองข้างเลยครับ